นะครับแล้วแต่ว่านั่นมันเสียงอะไรนะ น่าจะไม่มีนะ เออ น่าจะตาฝาดไป ช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยนั่นมันเสียงอะไรอ่ะ ใครช่วย ใครร้องว่าช่วยด้วยช่วยด้วย สงสัยน่าจะตาฝาดไปแล้วมั้ง หรือว่ามันคือภาพหลอน นี่ขับรถไปต่อแล้วกัน โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่นะ อ้าว ลืมไปเติมน้ำมันหมด ไม่อะนะเจ้าผียา ยา ยาไม่ เออ เออ เฮ้ย ทำไมเราโดนขังวะ เดี๋ยวนั่นป้ายอะไรอ่ะ แกจะไม่มี วันออกจากเกมนี้ไม่ได้ จริงเหรอนะขอดูสิ เดี๋ยวมันกดไม่ได้อ่ะ มันมันกดออกเกมไม่ได้ เอ้า ทีนี้โดนผีหลอก ตายแล้วสิเส้นแหกคุกออกมาดิ นี่นี่หนีหนีหนี เดี๋ยวไอ้ผีมา เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน มันเป็นแค่ความฝัน ฝันเท่านั้นใช่ไหมนะ เมื่อกี้เราน่าจะฝันนอนหลับฝันไปกันแน่ๆเลย เมื่อกี้ในฝันน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ทุกคน เออในฝันน่ากลัวมากเลย เย้ ในที่สุดก็กลับมาถึง กลับมาที่บ้านเราแล้ว โอ้ย ทุกคน เมื่อกี้มันเป็นแค่ความฝันเท่านั้นนะครับ เฮ้ย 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 เกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้ฝันว่ามีผีมาหลอกตู เฮ้ย โอ้ยก็ยังโชคดีขอลาก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย